น้องเขิน
ไหนไหนไหนลองอันนี้อ่ะ
อ่าไหนลองตอบสิตอบพี่เขาซิข้อหนึ่ง
อะไรบอกกันได้อีกอ่ะ
อ่ะ อะไรกะอะไรพูดดังๆ20กับ9พูดดังๆให้พี่ฟังอ่ะข้อต่อไปพี่ถามข้อต่อไป
20 สามบวกอะไรบวกอะไรกันได้30บวก
อ่า30บวก2เก่งไหมคะน้องเก่งไหมคะค่ะอ่ะข้อต่อไป
อะไรบวกอะไรได้
เออ
40บวก7
40บวก7อ่า ข้อสุดท้าย
ห้าบวกอะไรห้าบวก50บวกกับอะไรเท่ากับ50
ค่ะ
50บวก6
50บวก6ถูกไหมคะถูกต้องอ่าน้องเร็วน้องอ่านเร็วเดี๋ยวน้องต้องไปแมคโครต่อเร็ว
ท่องสูตรคูณเป็นไหม
โอ้น้องยังท่องไม่ได้ค่ะน้องยังไม่ได้ฝึกท่องเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เขาท่องสูตรคูณ
กระจายสั้นของตัวเลข29เท่ากับ20บวก9 32เท่ากับ30บวก2